สบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง ออกงานอีกแล้วพี่น้อง วันนี้เป็นมื้อสันวันดีพี่น้อง ขึ้นบ้านบ่าวแก้วจ้ะค่ะ มากับบ่าวเสือจ้ะ ขึ้นบ้านบ่าวแก้วพี่น้อง เพิ่นขึ้นก็ขึ้นเป็นพิธีไว้ซื่อพี่น้อง พอได้ไอ้พ่อกับแม่เพิ่นนั่นได้ขึ้นนอนหั้นนะ ขึ้นเป็นทางการ ขึ้นแบบจัดใหญ่จัดเต็มก็เป็นปีหน้านะจ๊ะ เป็นปีหน้า ปีหน้าเดือน 2 วันที่ 2 ประมาณนี้แหละ ตามที่เพิ่นหามื้อหาเว็นไว้ โอ้ย เส้นผม ขี่รถจักรมาหัวฟูหัวหยองพี่น้อง เพื่อสิฮอดนะคะ เมื่อคืนนี่ก็กลับเที่ยงคืนจ้า เพื่อความมาฮอดน่ะ เขาเจ้าเรียบร้อยหมดแล้วจ้า คนก็บ่ปานใด บ่ได้หลายดอกพี่น้อง พอ
สบายดี สบายดี
สบายดีจ้า โอ้ย ดีนะว่ายังตื่นได้ ดีนะว่ายังตื่นได้
เพิ่นไปเชียร์หมอลำเมื่อคืน
เพราะว่าอยู่มันเมาแท้ๆ ว่ะ
เพิ่นเชียร์ฮอด 12 โมง ข่อยกับ
เอามานั่ง มานั่ง มานั่ง
จะเป็นสวยครับ
สมคนสวย สมคนสวย
เรียบร้อย ใส่ผ้าม่านเรียบร้อยเลย เออ เพิ่นก็ขึ้นพอเป็นพิธีหั้นนะพี่น้อง ขึ้นพอเป็นพิธีนะจ๊ะ ห้องใครเอ่ยเนาะนี่เนาะ จะมาอยู่ เครื่องรางของขลังเนาะ เครื่องรางของขลังมันต้องเป็นกระสุมเลยนี่ อันนี้เป็นอิ้วเข็นผายเนาะ เข็นผายเป็นผูก ของขลังมันต้องกระสุม ขลังเป็ดน้อย พาทัวร์บ้านก่อน เพิ่นดอกไม้เพิ่นใส่ทำอันนี้ เรียบร้อย อันนี้ห้องอาบน้ำนะ ห้องอาบจ้ะ ห้องส้วม มันจะเข้าได้เรียบร้อย ยืมนึง
อายเลยอะ แบงค์พันเลยเนี่ย
ป้าย อาย
อายเลย เอาผ้าเส้นงามๆเด้อ
เอาเชือกเอามาเอง
เอาเชือก
เดี๋ยวเบิ่งแต่ไกลนึกว่าเอื้อยข่อยตัดผมบ่แม่นเนาะ
เด้อ มาขับมาคูณ
เนี่ยก็มาพอดี พอดีสำนักกัน
เออ เขานัดกัน
ผัวเมียน่ะก็มาพอดี
ใจเด้อ
ร่ำรวยๆ คนเก่า
มา มา มา
เฮงๆ ปัง
วันนี้แล้วก็รวยวันหน้า
สาธุ
รวยยิ่งๆ ขึ้นไป
ใจเด้อ
รวยแท้ๆ รวยแท้พันกูเนี่ย
ทอดปลาให้หน่อยจะตัวสองตัว
ถ่ายเมื่อกี้ลืมกด
บ่ได้เลยช็อตเด็ด
มาเบิ่งเลขกันเด้อ ซื้อเลขมาแรงเลย
เฮ้ย
ปลาเลข
เฮ้ย
เอาไหม
เฮ้ย
กดได้น้อยเดียวนะ ลืม เจ้าบ่กดไง
ได้อยู่ดอก
เอาใหม่ก็ได้ เอาใหม่ก็ได้
เฮ้ย ออกช็อต
มันฮ้อนเข้านะ เอาเข้าเย็นนี่
อ๋อ ใส่เป็นถุงเลยบ่
ใส่ที่แบบ
ไปจับ เออ มาจับ
ให้คนนี้ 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 ดีกว่าเขา ดีกว่าเขา
เอามา มาแบบนี้มา
มาใส่ ใส่
จับ มาจับ
เอาเหล้าใส่ให้ข่อยหน่อยติล่ะ คือมีแต่ข้าว
ถูกหลายเทื่อแท้ บอก
เราอยากให้
เอิ้นน่ะ
เออ เอาใหม่ เอาใหม่
เอิ้นน่ะ เอิ้นมาแน่ หน้าเวทีน่ะ มา
มาเด้อ ขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าอยู่ซาน มาอยู่เฮือนอยู่ซานเด้อ เฮือนกะแล่นละได้ มาอยู่กับพ่อกับแม่ได้ เอา สาธุบุญกุศลที่เจ้าเคยสร้าง จงมาเกิดมื้อนี้วันนี้ ค่อยร่ำร่ำรวยรวย สุขภาพแข็งแรง
สาธุ
รวยสุขภาพแข็งแรงเลย สาธุ มากะ เชิญขึ้นมาเด้อ เพื่อนประธานขึ้นมากะ
ขึ้นมาดิโอ
อยู่ตารางนั่น แขนหักจับแขนเอา ผู้เจ้าบ่าวก่อน
รวยเฮงๆ ปังๆ กว่าเก่า
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงเด้อ
จับ
ไวได้บ่
ไวไว
ไวไวได้
333 เด้อ เลขงาม เจ้าแล้วมันต้องแมงมุม
เลขสามโต หกโตเนาะ
เดี๋ยวสิไปเอาซัมเมอร์บี
โทษ
มานั่ง มานั่ง
มื้อคืนเนี่ยเพื่อได้นอนแต่ตี 1 บ่ นั่งก่อน
เมือฮอดเฮือนจักโมงจ้ะ
อุ้ย เพื่อได้อาบน้ำแล้วก็ตี 1
แซงพุ่น
อ่ะ เผื่อกันก่อน
ว่าพวกแก้ว
ของข่อย เอาไหม
บ่ตั้งบ่
บ่ เจ้าให้มันจบก่อน
หน้าน่ะบ่ได้งามเสมอแหละ
บัดสิเว้า หน้าก็บ่ทันได้ถอดหน้ากากเนาะ เอื้อยก็จะเว้าให้น้อง
มาแล้วก็แม่นตอดเลย
เว้าให้น้อง
บ่มืองามกว่า
มือเฮ้ยมันเฮ็ดได้ หน้าน่ะมันเฮ็ดบ่ยาก
จ้า ห้องน้ำมันสะอาดสะอาด ยังบ่มีผู้ใช้เลย ไปใช้นี่ ที่นี่ก่อน
ทางนี้แหละอ้าย เดี๋ยวมันแดดส่องจังง่าย บ่แดดดอกมื้อนี้ สีบดๆ อยู่
ค่ำได้ ว้าว เดี๋ยวไปแซ่ก่อน
โอ้ย เอากันเลยเนาะ
โอ้ย
กระสะเสียงเพลงอยู่ โทรหายังมาลำบ่ห้าม เราสิบอกมันว่าเอาลูกมาแน่ว่ะ
เธอไปแจ้งโตเลย
มาได้เอื้อย
พูน
นานไปหรือเปล่า
ซักก่อนนะ ซักก่อนนะ
เห็นว่าหน้าแก่ลูกสองแล้วกันเนาะ
นั่นเราหักหน้าเรา เจ้าเป็นเจ้า
เปิดบ่เป็น
เปิด
สรุปว่าเธอกินเบียร์หรือกินสตริง
โอ้ย
กินอะไร
สบายดี
กินเบียร์นี่คนเย็นแล้วบ่ทันได้มีเจ้าของตัวนี้ ว่าสิให้เมียเขาที่นำมากิน อันนี้เธอกินอันนี้บ่ กินได้
บ่
กินเบียร์เนาะ
เมื่อคืนมันกิน มันให้ มันให้ฉันซื้อมาให้มันกิน
เหี่ยวดีแล้ว ระบาย กินข้าวไปนำเด้อ
เจ้ากลับมาแต่เฮิงแล้วบ่เสีย
ใจ
มาเลยล้างกันมีเจ้ามาสั่งงานกัน
มาเลย 5 นาทีเจ้า
กำลังไป กำลังไป กำลัง
นี่ได้กินนั่น
เอามา มาตำจอก เอาข้ามเอาพูด
ใส่ละบ่รอละมาก่อน
เจ้าภาพยังบ่มา
ไปผู้เดียวมันก็เจ๊งเท่านั้นแหละ
มันบ่อยากมาป่านนั้น ยังบ่ม่วน กูก็งึด
พระเอก พระเอกขึ้นนะคะ ห้องมาสั่น
ไปส่งเบิ่งอยู่ข้างหลัง
จนตื่น อีนายน่ะนอนจนลุก จนลุกทั้งนอน อีนายนั่นน่ะ อีนายจนโผล่ขึ้นมา เอ้า เนี่ยเบิ่ง
นอน อันอมรน่ะมันนอนเอื้อย อันน่ะนอน มันก็บ่หลับ
พอดีว่าสิ 2 โมงค่อยออกจากเฮือนบ่าวอ่อนมาหาพวกเจ้าเลย
น่าเพิ่นกำลังหลับตาเพิ่น อีกแล้ว เอ้า เมื่อตาเบิ่งมันอีกแล้ว
เพิ่นเบิ่ง
มันเป็นอีหยัง มันมีหยังหมองกรีดบ่ คันเราไปอีก เราการนะก็ใครอยู่
จกก้นใส่ได้ทั้งหลัง
ก้นใส่
พระลุงอยู่ทาง
กองกอง
ไม่แก้วเจ้ากับ
เจ้าเข้าข้างในไป
ว่าไอ้นอกไปเลยเจ้านะ
เออ มันจะได้ไง
เอานั่นเอานี่
ไปโซนเอาเอง
จอกตัวนี้นะ
นี่แหละ เอื้อยใหญ่มาก นี่แหละมาก่อนหมู่
ฉันบ่กินเบียร์ยังเย็นเบียร์
บ่ได้เบียร์ไหน
ได้ซ้ำมือเบียร์นะ
ทำบุญเด้อ
ทำบุญ ร่ำรวย
หมอนมาเลยแม่หมอน คือมากินเบียร์นะ
เออ เพิ่นจะโทรให้เรา
มันอยากเซ่เหรอวะ
นั่นน่ะเบียร์เพิ่นถือขึ้นมาแหละ มาตั้งไว้คกโมกอยู่หั่น
เออ นี่เอานี่ ของเจ้านี่ รับผิดชอบเด้อ
มันบ่เยอะ เธอเอาไปเกี่ยว
เฮ็ดงัวหน่อยบ่
งัวน้อย งัวเถิก
เฮ็ดงัวหน่อยเนาะ เฮ็ดงัว
งัวตัวนึง งัวในเฮือนนี่แหละ
กิน กินข้าว กินข้าว
นี่แหละจ้า คนมาทีหลังน่ะ
ได้กินหัวมัน เออ
ได้อีกตัว
ดีแต่บ่ยังได้กินหัวมันน่ะ เออ
นี่เต็มถ้วยนี่ สิไปเอาเบิ่งยังหัวปลา
กินข้าว
เมื่อคืนนี่ไปฮอดแล้วมันอยากกินข้าวอะนะ กินข้าวหลายแล้วอีกบาดตาย
กลับมาคืนยัง
หมอน หมอนเอาบ่วงมาให้
กลับมายังกิน
ก็ไปงานเมื่อคืนนี้หานทองไปนั่นแหละ ไปเขาก็บอกว่าเสิร์ฟไปเสิร์ฟแล้วก็เอิ้น เอาไปเสิร์ฟก่อน
เอิ้นเอาอีก
เอากินเบิด
พี่น้องตัวเองเอิ้นแล้วแหละ
เอากิน
เออ พี่น้องตัวเองเนาะ
ได้กินมาแล้ว
มีพี่น้องบรรณาจารย์เจ้านะ บรรณาจารย์ก็มีพี่น้อง
เอา ทุกอ่าว ทุกอ่าว
เออ
บรรณาจารย์บ้าน
ทุ่งหญ้าอหย่างต้องถามเนี่ยว่า
บรรณาจารย์บ้านอุดมไซ บุ้ยขึ้นมา
เออ บ้านอุดมไซในอยู่บนบ้าน ลามบรรณาจารย์พนแต่เก่ามีแต่อุดมไซ
ก็น้องผู้เฮ้ยเขาเจ้าไปอยู่บรรณาจารย์
กินง่าย
ลามมาบรรณาหอยปัง พี่น้องละลาย
นะชูนะจารย์
เพราะฉะนั้นบางบ้านพ่อแล้วเนาะ
บ้านพ่อ พ่อ
บ้านพ่อนะ
พ่อสาวซีก็เป็นนั้น เป็นญาติทั้งพ่อของอันบ่าวแก้วแล้วก็
ทั้งแม่
ทั้งแม่ทั้งพ่อแล้วก็เป็นหมู่กันอีก
เป็นหมู่ทั้งพ่อ
เป็นเสี่ยวกับอีพ่อไปโรงเรียน
นั่นแหละไปว่าคือกัน
เป็นญาติทั้งแม่แล้วก็พ่อก็เป็นหมู่กับพ่อ
เขากินแล้ว
ขนาดอันนั้นไอ้แก้วนี่ยังสอด อันคือกันกับพญารัต
พี่น้องเขามีเห็นบ่สมานน่ะ เสื้อสายสมานน่ะเนาะ มีแนวนี้เบิด แต่ละลูกแต่ละแม่น่ะ
เขาเบิ่งนี่ก็คือไอ้
แนวมาคืออามาบ่กล้า
แต่ว่าพญานายดำ
เออ
พี่น้องกันเบิดนั่นแหละ อันนี้เป็นแนวนี้นะสมานน่ะ
แต่ทั้งแม่
นี่ก็พี่น้องบ่จัก
ทั้งแม่ก็เป็นหลายเลย
พี่น้อง
กับพี่น้องทั้งพ่อเลย
ไล่เรียนกันเบิดหั่นล่ะ
แต่ฉันบ่สวย
แต่ยังน้อยนะ ข่อยย่าง ย่างมาบ้านน้องปังตะกี้นะ ข่อยว่าปรากฏว่าเห็น
ขอน้ำแดงมาให้ร้านไหม อยากกินน้ำแดง
เอาไว้ใส่จอกอันนี้ จอก
ใส่ขวดน้อยก็แล้ว ใส่ขวดน้อยแล้วมันจะบ่เหี่ย
ยังก็ว่าต่อ
แต่ยังน้อย เออย่างมา เออ แล้วแต่มันขึ้นมา มันก็ปังรัดผมมา เออ ไปขวด
เออ พอตัวนั้นซื้อในก็
สวย
พ่อใหญ่สวยเนาะ น้องอัน น้องหรือเอื้อยอัน
เอาเบิร์ดพี่จอกสมิธนะ
น้องแล้วผมก็ไม่เอื้อยเบิดบ่
เบิดนะ
เบิด
เขาอันนี้
โอ้ย มันก็ได้กินข้าวให้มัน
ก็ได้สิตา
กินยอดมัน
บ่แม่นเบียร์เลยจ้า เดี๋ยวเช้าว่ามาลากินเบียร์อีก
ลูกของน้อง
กินไวน์พี่น้อง
อันเธอน่ะ อันพ่อเธอน่ะเป็นน้องพ่อ น้องพ่อเขาอันอาซิตานบ่ หรือน้องแม่ หรือว่าอัน
เบิ่งอันแม่ทุกมันอาซิตานนะ เป็นน้องอัน
ม่วนอยู่ว่าจะบอกเลยหลายมื้อเลย
เฮ้ย อีน้อย อันนี้น่ะมันอันนี้บ่ มันคือบ่มี
เปิดแล้วบ่แหละ เปิดแล้ว
เปิดแล้วค่ะ
เชื่อมแล้วบ่
เปิดแล้วเนาะ มันเชื่อมบ่เข้า แต่มันตัวใดเนี่ย
ไฟมันเข้าอยู่บ่เลย
เข้า เข้าอย่างเงี้ย มันเกี่ยว แต่ว่ามันคือตัวไหนคะ
หลายก็ดอกเฮ้ย เจ้าก็ลบออก
ก็น้อย มันแม่นตัวนี้อยู่บ่
แสดงว่าเสื่อมหลายอันมาเนาะ
ออกแล้ว
เสื่อมหลายอันมาแม่นบ่ของเจ้า
โพด หลายโพด
แล้วก็เสื่อมนะเนาะ เสื่อมไปเบิด
อันนั้นเห็นไอ้นั่นเด้อ มันกินผู้เดียวนะ มันได้กินคือมัน มันก้อนจับเอาเด้อ จับไปจับมา
สิถล่มเจอในเฟซบุ๊ก ในเฟซบุ๊ก ฉันบ่ได้เชิญให้ได้ฉันลงคลิป เขาจะบอก
นั่นดิ วันนั้นแหละว่าเขาคือฮู้ว่ะ
บ่จะหากะลงอยู่นี่
เบ้ เบ้ไปนี่มึงน่ะ
บ่ บาดเอาแท้ค่อยนี่ฮะ
นั่นแหละ ตอนนี้บ่ทันเป็นทางการ
เบ้ไป
เป็นเอามือ
ออกไป เบ้ไป ไป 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 ออกไป
จังหวะมือเฮ็ดงานบ่ครับ
ลองปิดใหม่สิ ปิด
โอ้ย ปกติก็กินข้าวบ่ได้อยู่แล้ว มันต้องเมื่อย
ครับ
กินข้าวเช้าคือประมาณ 11
ฉันเพิ่งกินข้าว ข้าวสวยก่อน
เขาเจ้า
10 โมง
บางเทื่อ
ตอนนั้นน่ะ
เที่ยงเดียวกัน
บางเทื่อ
แต่บ้านเขาใส่ 10 หลักเก้า
กินแต่เที่ยง
เขาใช้หลัก 5 หลัก 9 เขาบ่ได้ หลัก 5 หลัก 9 เขามันติ้วๆ
ลองเปิดดิ อะไรมัน
จะมาเอิ้นอีหลานมานี่
มันสิมาเลย
มาหาผัวฝรั่ง
มันมาต่อแขนต่อขา
มันแห้งกระติกมาดูอยู่ ของมันใช่นี่ ของหาเงินใช่นี่เฮ้ย
เออ
เหรอ เหรอ มันยังไปใต้ซอยบ่
กิน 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 กินเด้อ กินเด้อ นี่ปลาแล้ว เป็นโตก็ยังอยู่ หัวมันน่ะทอดแล้วสิปิ้ง
บอกกับว่ากับเราเนาะ
ให้
แต่
เราจงไว้อยู่
ได้ ได้ ได้
ปลาแซ่บ
ปลากะหากระตึกขึ้นมาตะนองใหม่ๆ พี่น้อง
กินได้กินปลาจะได้สบาย
เจ้านะ
ที่บอกว่ามึงเปิด มึงกินปลา
บอกตัวอีก
ไปนั่งวะ
บอกเมียผัดเดปากมาทางนี้
จิตแน่
แม่ปากนิดเดียว นิดเดียวกินปลาไปหลาย
ปิดปากมาทางนี้ มันก็ถือไป
นี่น้องเราก็ลงไปงมอันนี้เอา บ่แม่นสิยกไว้แต่อีเฒ่าไปงมกินผู้เดียว
เออ ยังอยู่ใด ยังอยู่ใด
เก่งคือยังอยู่ไปจับปลาดุกน่ะ
นางเฒ่า
นางเฒ่านั่น
เมียมันก็บ่ฟาดมือคนนี้เนาะ
มันลงไปเบียดมัน
มันก็พับบ่เข้าแล้ว หนังหนาแล้ว เมียมันก็พับบ่เข้า
แต่สู้
เอ้า เฮ้ย มันเก่งกล้าสามารถ มัน
อันนี้มันลงไปเอาไปเบียดในน้องเนาะ จะตั้งหลาย
มึงมานั่งเบิ่ง
บ่ละคาลงค่ะ มันจะลง
นั่งบ่ย่านเนาะ จับปลาดุก
เอายังบอกว่า เอา เอา บ่ได้ชวน
ไอ้กับเราเขียนภาษา
นางบ่ได้มาแต่เช้าเลย
นางสิมาบ่
มา
โอ้ย แล้วตอนนั้นคันบ่โทรตาม เฮานี่ว่าจะมีเฮาก็สวยเลย
โทรหาเราอยู่นะ
เอาบ่เบียร์ยาย
เปิดแต่แม่ตู้เชื่อมบ่ได้บ่เลย
กำลังเชื่อมอยู่ กำลังหา
กินยังคือเก่าอยู่ ปิ้งน้ำตกมันยัง มันปิ้งน้ำตกมันยังแดงอยู่
น้ำตาลมันย่อยกินโล
ตาย่อยกินได้เนาะ
จับคู่แล้ว
ให้น้องบอกนะ
แม่น
เออ ปลา
น้อง
ยังมีอยู่เนาะ
น้องหลานน้องขวัญ มันคึ้มบ่ได้นะ ปลามาแต่บ้านเจ้า เออ
น้ำมากินปลาบ้านคึ้ม
เออ มาแต่บ้านคึ้ม มากินปลาบ้านคึ้ม
เปิดเพลง
เปิดเพลง เปิดดีเจบอกชื่อนั่น
บ่จัก เอาเปิดไป
ติดลิขสิทธิ์
เอาเหรอ
ตัวนี้ติด
เพลงแล้วนะแห้งอะไรติดแดงคือเว้ย
เอาเหรอ บ่จักเลย บ่จัก
เดี๋ยวนี้เนาะ
โอ้ย โอ้ย เพลงนะแทบทุกเพลงเลย
ของเรา
ไปจดลิขสิทธิ์เนาะ
แดงโลด ของไทยยังว่ามีส่วนแบ่ง
ไทยเดี๋ยวมันโอเคแล้ว แต่เมื่อก่อนจะแดงเหมือนกัน
ส่วนแบ่งกับแบ่งให้ 10 เซน 20 เซนนี่ก็บ่ไหวนะคะ
หมอนทานเนี่ยหมอนจะเตรียมให้แน่
บ่
เอาไปฮักษาไว้
นี่เดียว
สมบัติ
บ้าน
พี่น้องจ้า มันเราพาจากกันเด้อจ้า กันขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ ไปแล้วเจ้าค่ะ
ใกล้เขาเลย
นั่นแหละ ตั้งตาโลด